บ่ออกมาใหม่
นอนไปเมื่อคืนนี่นอนตื่นจักโมง
ห้ามให้
ฮะนอนตื่นจักโมงเมื่อคืนนี่นอนไป
มนุษย์ทุกคนมีการซี่กันบัดเกิดขึ้นบัดทีนี้ เพราะถ้ามันซี่กัน มันจะระเบิด มันจะเหมือนตกหลุมระเบิด เพราะกูเปิดประตู
ใจมันบ่อยากเศร้าไปไสมันก็บ่เศร้า
ไปวัด นี่วัด หาอยู่แม่มองไหนมองไหนมันแลมตัด นั่นมองยันสีปุ่นหนาให้ไม่เขียวเดี๋ยวนี้มันตัว
มันถือไปไว้ไสอีกขี่มันบัดนี้
สเก็ตรุด มันมาอองนี่อ้อยสเก็ตรุดอยู่นั่น มักเฮ็บบากไหว้ข่อยมักเฮ็บ
หืมคนบ่อยากอายคนเนาะ
อีหาฝากมึงบอกเก็บผักเฮ็บหมาไปไหม นั่นอยู่นั่น
เสียมันบ่แห้งกูซัก
เจ้ายังมาเจ้าเห็นเงินเดือนสิบบ่
แม่แม่ ข้อก็บ่ออกไปแตกมันนี้ข้ายา
อืม
อยู่กลางหนทางนั่น
ให้เตอขวดคิ้วแตก
มานี่ถามแหน่บัดนี้
ซื้อมาให้กิน
ถามจังไดไปเบิ่งเงินน่ะนะ
ฟัง
ยาอยู่รอวัดมาเรา
ซื้อมามันบ่ได้งั้น
ต่อมาเราอยู่หนทางเออ
ถามแหน่บัดนี้ ขี่หยังออกมาจากทุ่งนา
แล้วกะข่อยบ่เห็น แล้วก็ตั้งขบวนนั่นกำลังสิขอสภาพนี่ล่ะ
ฮะถามแหน่ขี่รถหยังออกมาจากทุ่งนาผู้ใดไปหับ ผู้ใดไปหับช่วงออกมาจากทุ่งนา
มันขี่รถตู้มานั่นขวดน้ำกูเห็น
ผู้ใดไปหับออกมา
ข่อยออกมาผู้เดียว
เออขี่รถหยังมาบัดออกมาจากทุ่งนาแล้วขี่หยัง
ย่างมา
ย่างมาทางใด มัน
ย่างมาทางฮอดล่ะ มื้อมันตายบ่
ย่างมาแล้วคือมาไสมา บขส. หรือมาไส
รถเหยียบตายบ่คือหยังย่างมาอยู่ข้างหนทาง
อืม
ยืนถ่ายอยู่ข้างหนทาง
มาจั่งใด มา บขส. ติมาหรือมาจั่งใด
อีนี่ถือผีหลอกอยู่นี่กูเบิ่งทรง แม่นบ่ฮัดครับผมมึงไปน้ำเซฟแดงกูเบิ่งทรงแล้ว นี่ถือผีหลอกคักอีผมสั้นเมียไอ้ เมียไอ้ท่อนน่ะนะอีเมียไอ้ท่อนน่ะนะ มันเป็นคนนี่น่ะ มันตายนางยางอยู่นั่นแหม ข่อยฝันมื้อนั้นข่อยฝันว่ามันข่อยบอกว่ามาหัดขับรถ
บ่
มันถามข่อยอยู่มันเลยบายบายข่อยอันนี้เรื่องจริง ข่อยเอามาไว้ใส่ตีถามเป๊มึงจมเอาไว้ใส่สองถุงหุ่นห้าถุงหุ่นวิ่งกระเป๋าถีบเล่นพอสากนี่มันมาบอกข่อย ข่อยสูมาแล้วผีหลอกกันได้หลาย หิวกุ๊บเลย อีหลีบอกข่อยนี่มันเอาไว้หมองไม่ไปนำหาเอาน้ำหนองมันโลด ได้อยู่ของกับเป็น ได้ไปสองถุง อยู่รอรอกกบกไหม เอออยู่รอกกใหม่ไหม อยู่รองที่สี่น่ะไหมมีอีกนี่ตีนบ้านก็มีหัวบ้านก็มี
อืม อืม
มันต้องฟังหมองไหนแน่น
จำได้ไปบัดนี้ว่าเจ้าของออกมาจั่งใดจากทุ่งนา
จำได้ยังจำไม่ได้ข่อยซื้อลิปสติกให้มันหนึ่งมันพอใจแล้ว มันเจ้าอยากเป็นแล้วมันอยากเป็นบ่าว
อืม
มันสิมามักเจ้าละบัดนี้
อืม เอาแค่นี้ล่ะซั้นมักก็มัก
มันสิโอส้มมามักเจ้าล่ะเบิ่ง
ไปตัดเห็ดก่อน เออ
บัดนี้บัดนี้หกสิบปีของข่อยบัดนี้
อืม
มันตัดกันบ่ ข่อยมักแต่เล็กน้อยก็มักท่านแม่ก็บอกเป็นมันใหญ่เร็วคือหยังนี่
ส่ำนี้ล่ะมัก
มันมาทวงแหวนข่อยคืนข่อยเอาไปขายแล้ว แต่ว่าสั่นมันสิยิงข่อยตาย
ยิ้ม
สิยิ้มเฮ็ดหยังแหวนเสีย
อืม
แหวนอันใดล่ะคะ
แต่เมื่อคืนบ่ทันได้หลับได้นอน
มันบ่เอาของแท้มันเอาของปลอมมัน มันบอกว่าดี
ทันได้หลับได้นอนพี่น้องเอ้ยอยู่จั่งซี้ล่ะเบิดคืนจ้ะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า
หาแล้วบ่